สวัสดีคลิปสวัสดีครับ เก้าสิบเก้าcut บอลไทยวันนี้พาเพื่อนๆมาดูบุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พีทีประจวบด้วยการนำทัพของโค้ชสะสมพบประเสริฐที่มีหน้าที่ได้รับมอบหมายพาทีมหนีตกชั้นและแน่นอนเกมเกมนี้ก็เป็นสามแต้มสำคัญของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นกันมาดูลูกนี้ทำชิ่งกับบิโซลี่บิโซลี่หลุดแต่ว่าฉัตรชัยออกมาโอ้โหเสียจังหวะไปเลยครับลูกนี้มาดูลูกเตะมุมของทางประจวบครับลูกนี้ทำลูกสูตรครับเขี่ยออกมาเล่นสั้นไม่ใกล้ไม่ไกลและเขี่ยให้ทางสารัตปองสุวรรณสับด้วยซ้ายจังหวะนี้โอ้โหเฉียวคานออกไปทำปากจูกันเลยทีเดียวเชียวต้องบอกว่าหลังจากนั้นนะครับทางประจวบก็รับอย่างมีวินัยทางบุรีรัมย์ก็บุกอย่างแข็งขันครับจังหวะนี้สุภชัยได้โขกแต่ว่ายังไม่คมพอครับมาดูลูกนี้ครับบอลอยู่ที่เขาสิทธิ์เขาสิทธิ์เล็งเห็นจ่ายทะลุช่องมาให้สุภชัยใจเด็ดหลุดเดียวๆหนึ่งหนึ่งกับมือโกแต่ว่าลูกนี้ยิงไม่เข้าครับโอ้โหทำเอากองเชียร์เสียวสะดุ้งโยงโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสกอร์ขึ้นนำลูกหนีบุรีรัมย์บุกอยู่นานจนกองเชียร์บอกรำคาญลุ้นจนจะเป็นตะคริวอยู่แล้วหลังจากได้ยินเสียงบ่นในนาทีที่เจ็ดสิบเก้าคิมมิฮยอกก็ได้มีโอกาสง้างไกลสับด้วยเท้าขวาจังหวะนี้ชนเสาเข้าประตูไปทำให้บุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าเจ้าตัวดีใจสุดๆเพราะเป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวและเป็นประตูที่ทำได้ในนาทีที่สำคัญแบบนี้ครับโอ้โหทางกองเชียร์ก็แห่มาดีใจกันสุดๆวิ่งมาดีใจกับเพื่อนนะครับวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจกับกูหน่อยเออทำท่านี้ทำท่านี้ทำท่านี้เออเออเพื่อนๆคนไหนรู้ครับว่าท่านี้คือท่าอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับโอ้โหเข้ามากอดประธานสโมสรอย่างลุงเนวินของเราอ่ามาดูช้าๆชัดๆกันอีกครั้งครับบอลลูกนี้นะครับคิมมิฮยอกไม่มีใครเข้าครับลูกนี้ก็สับไกลนะครับลูกชนเสียบเสาแล้วก็เด้งชนเข้าประตูโอ้โหยิงแรงใช่ย่อยนะเนี่ยจังหวะนี้พลังโสมตั้งรับแบบนี้คิมมีฮยอกแกก็บอกว่าไม่มีใครเข้าใช่ไหมก็ยิงไปชนเสาในแล้วเด้งเข้าประตูไปลูกนี้โอ้โห ดูยิงแรงเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าลูกนี้เป็นประตูชัยครับโอ้โหสัสลักษณ์ถึงขั้นแบบว้ากเลยทีเดียวเชียวนี่หมดเวลา เก้าสิบ นาทีครับบุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะ พีทีประจวบไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าแต้มนี้เป็นแต้มสำคัญจริงๆครับต่อการลุ้นแชมป์ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาละครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากถามเพื่อนๆหน่อยว่าท่าดีใจของคิมเมียยอกมันคือท่าอะไรครับผมเข้าใจถูกไหมว่ามันเป็นท่าช้างหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับและก็ฝาก เก้าสิบเก้าcut บอลไทยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรักบอลไทยเชียร์บอลไทยเพราะบอลไทยอยู่ในสายเลือด